นี่คือปราสาทภูมิโปนนะคะท่านผู้ชม นะคะ เอาบรรยากาศปราสาทภูมิโปนมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ เป็นปราสาทภูมิโปนนะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม นะคะ นี่คือด้านหน้าขององค์ปราสาทภูมิโปนนะคะ ถือว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ และมีอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากเลยต่อประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องทำการศึกษานั่นก็คือ ต้นลำเจียดนะคะ ต้นลำเจียดต้องมนหรือตำนานเนียงระทมนะคะ ที่มีการปลูกและก็อธิษฐานเสี่ยงทายว่า ถ้าพระนางไม่ได้กลับมาอีกนะคะ ขอให้ต้นลำเจียดนี้อย่าได้ออกดอกเลยนะคะ จากนั้นเป็นต้นมาต้นลำเจียดนี้ก็ไม่เคยออกดอกอีกเลย นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะคะ ถิ่นกำเนิดของต้นลำเจียด ดังนั้นพื้นที่สถานที่แห่งนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกต้นลำเจียดเอาไว้ให้เป็นกรณีการศึกษา แล้วก็จะได้พ้องกับประเพณีท้องถิ่นหรือตำนานพื้นถิ่นที่ สืบทอดมานับพันปีนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าทำการศึกษา น่าทำการค้นคว้าเหมือนกัน นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โบราณสถาน ศาสนสถานนะคะ และก็ตำนานพื้นถิ่นอันสำคัญ ถิ่นกำเนิดของพระนางศรีจันทร์ ต้นลำเจียด และ นิทานปรัมปรา ความรักนะคะ การสืบทอด ศึกสงคราม ศัตรู ตลอดจนถึงเทวสถานพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมืองต้องมนเมืองแห่งตำนาน และเมืองแห่ง นิทานอันยาว ปรัมปราพื้นถิ่นคติชนชาวไทยเชื้อสายเขมร กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตาม